สำบายดีสำบายดีสำบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพบกับช่องคำกอง channel คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้คำกองพาทุกคนมา เบิ่งว่าเฮาเฮ็ดหยังเนาะ มื้อนี้เฮาได้ วัตถุดิบมาก็คือ อ่า ปลาลาด เนาะแล้วก็ เบิ่งวิธีทำวิธีเฮ็ดนำกันเลยทุกคนเนาะ ก่อนสิไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คำกองเฮ็ดคลิปต่อไปทุกคน ไปไปเบิ่งนำกันเลย นี่ ก่อนอื่นหมดข้าวเฮาก็ได้นึ่งนึ่งสุกแล้วเฮาก็ได้มาซอยข้าวใส่ก่อน ซอยข้าวใส่ก่อนทุกคนตอนเฮาค้างโหดข้าวเฮาบ่ได้ บ่ได้ถ่ายให้ให้ทุกคนเบิ่งนำเนาะแต่ตอนนี้ เฮาได้มาซอย สุกเป็นที่เรียบร้อย หลังจากเฮาซอยไปซอยมาซอยมาซอยไปเฮอ ให้ข้าวเหนียวเย็นแล้วก็ ฮุบ กิ้งไปกิ้งมาเอาใส่ติ๊บข้าวไปเลย แล้วก็ เก็บไว้ หลังจากนั้นเฮาก็เก็บติ๊บที่บริยัดไว้ พับ ปลาไว้ แล้วก็เก็บไว้เรียบร้อยบัดนี้ นี่เอาโหดไปไว้พร้อมที่เดิม หลังจากนั้นเราก็มาดังไฟ ดังไฟเพื่อจะย่างปลาลาดเนาะดังไฟเสร็จก่อน เราก็เอาถ่านลงไป ถ่านลงไป ที่เรียบร้อยไฟกำลังเริ่มจะติดบาน บานนี้เราสิเฮ็ดหยังต่อบาดนี้ เรา รอไฟติดเรียบร้อยบัดนี้ปลาก็เฮาได้หั่นแล้วก็ใส่ขี้เอิบเกลือ เป็นที่เรียบร้อยเนาะ ได้อยู่สองปิ้งปิ้งปลากับปิ้งปลาขาวเนาะ แล้วก็เฮาก็ได้มา ปิ้งกันเลยตอนโคปลาเฮาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งทุกคน เฮาให้เบิ่งแต่ตอนปิ้งแล้วพอ เพราะว่าคลิปมันสิยาวถ้าเฮา อ่าถ่ายตอนโคผมเนาะ เฮาก็ปิ้งไปปิ้งมาแล้วก็ปลาขาวลงมาปิ้งนำโอ้ยจังแม่นศาสตร์ได้จังหวะอื้อหือ ปลาก็ไป หาเองดำเองจาก ห้วยจากหองจากคลองธรรมชาตินี่แหละทุกคน ปลาตัวหนังเฝ้าเพื่อปลาสุก หลังจากนั้นเฮาก็ มาตำแจ่วบัดนี้ ตำแจ่วใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่ง เกลือลงไป ชูรสลงไป โอ้โหโอ้โหโอ้โหหลายอีหลี อื้อหือจากนั้นก็ตำ มุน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 แล้วก็ มะนาวลงไป อื้อหือ สมปากทุกคน ตำเฮาเพื่อให้ยังบัดนี้เฮาสิตำหมากหุ่งบัดนี้อื้อหือ ถือว่าเมนูนี้ปิ้งปลากับตำหมากหุ่ง โอ้โหน้ำลายแตก เสร็จมะฮุ่งลงไป อือหือ ใส่หลายอีหลีนี่ เอาเขาล่นเอาเลยเพิ่นว่าบ่ตำ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันก็แก๊ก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 อือหือ หลังจากเข้ากันแล้วยังบ่คักเอาซากกระเบือมาตำอีก เอา โคลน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 ให้มันเข้ากันดีมาซิมบัดนี้ อือหือ ซิม อือหือแซ่บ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  จากนั้นตำแล้วก็ตักลงเทใส่จานเลยนี่ ปิ้งปลาเขาก็ได้สุกไปที่เรียบร้อยทุกคนนี่ ว้าโธ่ หอมห่วยๆบัดนี้ มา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  เมนูปิ้งปลาตำมะฮุ่งว้าโธ่ หาแซ่บกว่านี้บ่มีแล้วบัดนี้เราก็ได้จัดเรียง อาหารใส่จาน ตำมะฮุ่งเสร็จปิ้งปลาลงไป บองๆเข้าไป มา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 แซ่บๆนำกันทุกคน ปลาโธ่ ปิ้งปลาตัวใหญ่ๆ ดึงไปนำก็หิวไปพร้อมทุกคนอืมเมนูนี้สุดยอดเมนูนี้ สุดยอดความแซ่บ เอาเอาเอาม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 าแซ่บๆนำกันทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย